ผีน้อยก็ได้ ของขวัญใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเลยลูก จากน้อยป้านุกกับป้ามิ่งน่ะเพิ่นสิให้อันพุ่นน่ะป้าวงป้าวานขอบคุณจ้า โอ้ยไปเอาลูกมาก่อนบ่ได้ค่ะ หาเอาลูกมาหาทำมาหากินก่อนจ้า
อีสานบ้านเฮา
โอ้ยมันนอน
ต่อครับช่วงนี้
เสื้อผ้ากับพ่อใส่ไปลูกไปกับพอแป๊บโอ้โห
ลำแค้นเป็นสาร้วันจักหน่อยเอาใจอีพออีเมที่มานั่งฟังหน้าห้านตั้งแต่เว้น
โอ ย เอ้ย โอ้ยลูกเอ้ย โอ้ยลูกมาแล้ว โอ้ยป้าหนูป้ามิงขอบคุณค่ะ
แล้วตั้งสาย
มาแล้ว มาแล้วป้าป้าป้าทั้งหลาย
แน่จักหน่อย
ใครยังไม่ให้อุ้ยป้ามิงให้อีกแล้ว ขอบคุณค่ะลูกโอ้ยลูกก็รับ
แน่
อุ้ยป้านุกก็ไม่ยอมแพ้ป้ามิงเลย เจ เจเอ้ยลูกเอ้ยลูก
คันบ่เล่นมันก็สิให้
เอาลูกจังซี่ล่ะค่ะด่ามันมันกับบ่เถียงอุ้ยอย่าว่าบ่เถียงค่ะ มันเฮ็ด ใส่ อุ้ยป้าหมิงไม่ยอมแพ้ป้านุก ป้านุกไม่ยอมแพ้หมาหมาที่ไหน ไปตัดแว่นใส่นะพี่
บ่มีโศกเศร้าแล้วพี่น้อง
พี่ฉัดแก้ว พี่ไปตัดแว่นใส่เลยนะ
ฟ้อน
ป้านุกให้อีกแล้วลูกเอ้ยป้านุกเป เปจริง ๆ เลยป้า โอ้ดีใจ ดีใจ หนูตื่นเลยป้า หนูกำลังหลับอยู่ โอ้ยขอบคุณนะป้า